สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนนะคะ บทที่หกนะคะ จะเป็นเรื่องของการอ่านมาตราตัวสะกดแม่เกยค่ะ คำที่ใช้ตัวสะกดแม่เกยนะคะ ได้แก่ยอยักษ์ค่ะ ตัวอย่างคำในแม่เกยนะคะ คำว่าไฟฉาย อ่านว่าไฟฉาย คำว่าม้าลาย อ่านว่าม้าลาย คำว่าผู้ชาย อ่านว่าผู้ชาย คำว่ากล้วย อ่านว่ากล้วย คำว่านักมวย อ่านว่านักมวย ตัวอย่างคำในแม่เกยคำต่อไปนะคะ คือคำว่าป่วย อ่านว่าป่วย ทนาย อ่านว่าทนาย เป้าหมาย อ่านว่าเป้าหมาย ถ้วย อ่านว่าถ้วย ช่วยด้วย อ่านว่าช่วยด้วย ตัวอย่างประโยคในแม่เกยนะคะ ผู้ชายคนนี้แข็งแรงสมเป็นนักมวย คำว่าชายและคำว่ามวย คือมาตราตัวสะกดแม่เกยค่ะ ช่วยฉันด้วยฉันป่วยหนัก คำว่าช่วย คำว่าด้วย และคำว่าป่วย คือมาตราตัวสะกดแม่เกยค่ะ ฉันซื้อกล้วยไปให้ลิง คำว่ากล้วย คือมาตราตัวสะกดแม่เกยค่ะ และประโยคสุดท้ายนะคะ ป้าฉันจ้างทนายมาช่วยเรื่องคดี คำว่าทนาย คือมาตราตัวสะกดแม่เกยค่ะ